เอาเป็นว่าไม่เข้าท่านะฮะผมว่าเคสนี้ไม่เข้าท่านะครับไม่รู้ว่า ฝ่ายไหนไม่เข้าท่านะนะฮะแต่เอาเป็นว่าถ้าเป็นแบบนี้ ลำบากนะครับ นาทีเนี้ยพอสมาคมบอกว่าติดต่อนิชิโนะไม่ได้เลยจึงจำเป็นต้องตั้ง อนุรักษ์ศรีเกิดกับอิสระศรีทะโลโดยที่ไม่ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตนิชิโนะ ถามว่าจริงๆเนี่ยการแต่งตั้งโค้ชขึ้นมารักษาการโดยที่โค้ชใหญ่ไม่รู้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องไหมก็อาจจะไม่ถูกต้องซะทีเดียวมันก็เป็นการ ข้ามหน้าข้ามตานะครับแต่พอประเด็นพอสมาคมบอกว่าพอติดต่อนิชิโนะไม่ได้มันเป็นไปได้ยังไงว่า คนเราเนี่ยมันมีช่องทางในการติดต่อยุคปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์นะครับ ไลน์นะครับ เฟซบุ๊ก Inbox <laughs> มันมันมีเยอะมากๆนะครับ การติดต่อไม่ได้เลยเนี่ย จะทำงานร่วมกันอย่างไรนี่คือคำถามนะครับและถ้ามันเป็นเรื่องจริงว่าติดต่อไม่ได้ซึ่งเราก็ยังเราต้องฟังความจากทางนิชิโนะด้วยนะครับว่าไม่ติดต่อหรือติดต่อไม่ได้นะครับถ้าเป็นเรื่องจริงว่าติดต่อไม่ได้อันนี้ก็ต้องยอมรับความจริงแม้ว่าใครจะบอกว่าเอ่อ มันเป็นเรื่องที่เขาต้องไปปฏิบัติภารกิจในในเรื่องของคุณแม่งานศพคุณแม่อันนี้เห็นใจมากๆทุกคนเห็นใจอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเอ่อในการที่จะสื่อสารกันแม้จะเวลาเพียงเล็กน้อยนะครับก็ควรจะมีการสื่อสารกันแล้วก็ขออนุญาตกันบอกว่าโอเคจะตั้งอนุรักษ์นะทางนู้นก็รับรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าในตลอด ปีกว่าๆหนึ่งปีหลังเนี่ยนะครับอากิระนิชิโนะเดินทางกลับไปญี่ปุ่นอาจจะไม่มากครั้งนักแต่ว่าแต่ละครั้งเดินทางไปด้วยระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนะครับ บางครั้งสามเดือนบางครั้งสองเดือนนะครับ ถ้าจำกันได้หลังจากโควิด ครั้งแรกนะครับที่เตะไปสี่นัดนิชิโนะก็กลับไปญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ พอฟุตบอลไทยลีกกลับมาเตะแล้วนิชิโนะก็ยังไม่กลับมานะครับสมาคมก็ทำอย่างนี้แหละก็ต้องใช้โค้ชคนอื่นไปไปดูนักเตะแทนไป มองหาฟอร์มของนักเตะซึ่งมันก็ไม่เหมือนโค้ชใหญ่นะครับ แล้วพอเอานิชิโนะจะกลับมาก็มาเจอปัญหาเรื่องว่า หาตั๋วเครื่องบินไม่ได้นะครับหรือว่าจะเป็น หา โรงแรมในการที่จะกักตัวไม่ได้มันมีปัญหาอย่างยาวนานมาพอสมควรนะครับซึ่งถามว่า ในการปฏิบัติภารกิจของการเป็นโค้ชทีมชาติแบบ full time นะครับด้วยเงินเดือนที่สูงขนาดนี้แม้ว่าจะมีการลดราคาลงไปในช่วงโควิดแต่มันก็ยังถือว่าอยู่ในหน้าที่และความรับผิดชอบอยู่นะครับและพอกลับไปนานๆแบบเนี้ยพอฟุตบอลแพ้ฟุตบอลไม่แพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับที่ผ่านมาสมาคมกีฬาฟุตบอลไทยให้เกียรติกับนิชิโนะมากพอสมควรนะครับหรือว่าอาจจะเป็นทั้งหมดของคนไทยนั่นแหละที่ค่อนข้างให้เกียรติกับคนญี่ปุ่นให้เกียรติกับคนญี่ปุ่นรายนี้นะครับแล้วก็มองข้ามมันไปนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยนะครับถ้าเราเราเปรียบเทียบกันเนี่ย ซิโก้ไม่ไปดูบอลที่สนามเนี่ยนะครับ คนนี่ด่ากันยับบอกว่าซิโก้เนี่ยดูแต่ True Vision ซิโก้ก็บอกว่าให้เหตุผลว่าดู True Vision มันดูได้หลายได้หลายคู่นะครับอ่ะก็ซิโก้ก็เป็นประเด็นอันหนึ่งที่ที่ผู้คน ด่ากันในในโลกโซเชียลนะครับแต่ว่านิชิโนะนะครับ ไม่อยู่เมืองไทยหลายๆเดือน แฟนบอลไม่ค่อยว่า <laughs> นะครับสมาคมก็ให้เกียรติก็ไม่ได้ตามบี้ตามจี้อะไรมากมายนักนะครับแต่เอากันจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มันก็ต้องยอมรับนะครับว่า ถ้านิชิโนะจะทำทีมชาติไทยต่อไปนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยควรจะมีเวลาให้กับทีมชาติไทยอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยใช้เวลาตลอดทั้งปีในการอยู่ที่เมืองไทย จะมีวันพักผ่อนได้แต่ก็คงต้องกำหนดกันให้ชัดเจนลงไปว่าจะเดินทางกลับไปได้ปีละกี่ครั้งนะครับครั้งละกี่วันอะไรทำนองนี้นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเรื่องที่เราได้ยินมาเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องตลกครับที่ ทีมฟุตบอลแพ้โค้ชไม่กลับมาด้วยนะครับ โค้ชไม่กลับมาด้วยสมาคมติดต่อโค้ชไม่ได้แล้วก็ตั้ง คนอื่นมา ตั้งสตาฟโค้ชมานั่งเป็นเฮดโค้ชชั่วคราวแทนมันตลกไปทั้งหมดเลยนะครับแม้ว่าในข้อเท็จจริงเนี่ยมันจะมี ความเห็นใจกันอยู่นะครับในแง่ที่ว่า อย่างที่บอกนะครับว่าทั้ง นิชิโนะเองก็มีภารกิจในเรื่องของครอบครัวเรื่องของคุณแม่ที่เสียนะครับซึ่ง ก็ทุกคนก็เห็นใจแหละแต่ว่าพอมันมีประเด็นแบบนี้ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแล้วเราจะ เดินไปต่อกันยังไงนะครับแล้วถ้าสมมุติว่า นิชิโนะยังยังทำงานต่อนะครับสมาคมบอกว่าไม่ปลดนิชิโนะแต่ว่านิชิโนะมาบ้างไม่มาบ้างนะครับเดือนหนึ่งมาอยู่สักสองเดือนกลับไปสามเดือนแบบนี้มันไปต่อไม่ได้แน่ๆครับก็ต้องยืนยันกันกันกันแบบนี้นะครับอ่ะก็ฝากไปหน่อยแล้วกันครับพอยิ่งได้ยินได้ฟังมากขึ้นนะครับก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับว่า ฝั่งหนึ่งติดต่อไม่ได้ฝั่งหนึ่ง ไม่รับการติดต่อหรือว่าฝั่งหนึ่งไม่ติดต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวข้อเท็จจริงมันคงจะค่อยๆปรากฏขึ้นมานะครับ อ่ะ โอเคนะครับคุณ พงษ์พงศิริถามว่าตั้งแต่ทำข่าวมาเคยเจอแบบนี้ไหม มันมือมันมันเทียบกันไม่ได้ครับเพราะว่า เอ่อมันมันเป็นเรื่องที่ยุคยุคก่อนในการสื่อสารมันอาจจะอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะครับอาจอาจการติดต่อโค้ชอาจจะต้องเอ่อโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับอย่างเช่นโค้ชไทยเอ่อที่เคยทีมชาติไทยที่อยู่อังกฤษอย่างพวกไบรอัน ร็อบสันหรือว่าพวกปีเตอร์ลีดพวกอะไรเงี้ยเวลากลับบ้านแต่พวกนี้ก็จะไม่มีช่วงเวลาในการกลับบ้านนานๆนะครับหรือมันอาจจะไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องโควิดอะไรแบบแบบที่เรากำลังเคยเจอกันอยู่นะครับ สมาคมติดต่อโค้ชไม่ได้คุณจะให้สื่อปิดปากไว้เงียบๆไว้เหรอครับตลกมากคุณสลาตันนะครับ <laughs> ไม่ดูนะฟุตบอลในลีกพอมาจัดตัวมั่วเลยผู้ช่วยก็ไม่กล้าบอกคุณ director นี่ฮะมันมันเป็นปัญหาว่า ทางสมาคมเลยต้องตั้งทั้ง อนุรักษ์ศรีเกิดแล้วก็อิสระศรีทโรมาโดยที่ มีคนถามไงว่าและได้แจ้งนิชิโนะหรือเปล่ากับการตั้งผู้ช่วยโค้ชมามาคุมทีมหรือว่ามามารักษาการเฮดโค้ชแทน ซึ่งสมาคมก็บอกว่า ไม่ได้ไม่ไม่ได้แจ้งเพราะติดต่อไม่ได้ <laughs> ประเด็นมันมาจากตรงเรื่องแค่นี้เองนะครับ อ่ะ <laughs> กลายเป็นเรื่องตลกซึ่งทุกท่านก็มีมุกกันมาหมดเลยนะครับบางท่านก็บอกว่าแกลืมที่ใช้ไปที่ ยู เอ อี บ้างนะครับเอ่อแกไม่เล่นไลน์บ้างหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับคุณวีระบอกว่านิชิโนะอ่านแล้วช่วยตอบไลน์หน่อยนะครับ <laughs> คือมันมันไม่น่าเป็นไปได้อะในในยุคนี้นะครับถ้า เอ่อคนเราตั้งใจจะทำงานกันต่อนะครับมันต้องต้องติดต่อได้นะครับหรืออย่างน้อยๆเนี่ยเราลองคิดดูใจเขาใจเรานะครับสมมุติว่าเอ่อเราไม่ได้ติดต่อกับออฟฟิศเรามาสักพักหนึ่งแล้วหลังจากเสร็จงานเนี่ยเราเราคิดว่ามันจะเงียบไปเลยเหรอหรือว่าผิดสังเกตไหมว่าทำไมเขาไม่ติดต่อกลับมาถามไถ่อะไรเราบ้างเลยเราก็ควรจะติดต่อกลับมาไหมว่าเฮ้ยที่เมืองไทยเรียบร้อยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มัน มันเอาเป็นว่าไม่เข้าท่านะฮะผมว่าเคสนี้ไม่เข้าท่านะครับไม่รู้ว่า ฝ่ายไหนไม่เข้าท่านะนะฮะแต่เอาเป็นว่าถ้าเป็นแบบนี้ ลำบากนะครับอ่ะไม่รู้จะลำบากยังไงนะครับเอาละวันนี้ผมคุยแค่นี้นะครับ